การศึกษาดูงานของผู้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง สำหรับผู้บริหารสถานศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สจว สพฐ รุ่นที่ สิบสอง ณ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือ กปช จต หน่วยงานสำคัญที่มีบทบาทในการรักษาความมั่นคงฝั่งตะวันออกของประเทศไทย กปช จต ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราด ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชา และมีชายฝั่งทะเลที่เชื่อมต่อกับอ่าวไทยและน่านน้ำสากล การมีหน่วยงานที่ดูแลด้านความมั่นคงในพื้นที่นี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด เป็นศูนย์กลางของการประมงและการท่องเที่ยว กปช จต จึงมีบทบาทสำคัญในการรักษาความปลอดภัยทางทะเลและเศรษฐกิจชายฝั่ง ดูแลความปลอดภัยของประชาชน ป้องกันการทำประมงผิดกฎหมาย และรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ชายฝั่ง การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ไม่เพียงแค่บทบาทสำคัญด้านความมั่นคงเท่านั้น กปช จต ยังให้ความช่วยเหลือประชาชนในกรณีเกิดภัยธรรมชาติ เช่น พายุ น้ำท่วม และภัยพิบัติต่างๆ นอกจากนี้ กปช จต ยังมีหน้าที่ประสานงานกับกองกำลังของประเทศกัมพูชา เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน และแก้ไขปัญหาชายแดน ลดความตึงเครียด รวมถึงส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงของประเทศ
ครับ หลังจากที่พวกเราได้ฟังบรรยายบทบาทหน้าที่ของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดแล้วนะครับ ก็รู้สึกถึงความรู้สึกปลอดภัยเพราะโดยหน้าที่และการ ดำเนินการของกองบัญชาการนี้ทำให้เราอุ่นใจทั้งในส่วนของหน้าที่ของท่านแล้ว และอีกประการหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เรารู้ถึงว่าบทบาทอีกหนึ่งบทบาทที่ท่านนั้นทำก็คือการทำให้เรานั้นอบอุ่นใจและก็มีความปลอดภัย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการทลายหรือการป้องกันสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเอง